มิ้นกับต้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ผ่านทุกเรื่องราวมาด้วยกัน มีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข แต่สำหรับมิ้นแล้ว ความรู้สึกที่มีต่อต้นไม่ใช่แค่เป็นเพื่อน เพราะเธอแอบหลงรักต้นมานาน เธอพยายามสารพัดทุกวิธีเพื่อที่จะให้ต้นหันมาสนใจเธอ เธอพยายามดูแลเอาใจใส่ต้น แต่สิ่งตอบแทนได้แต่ความว่างเปล่า แม้กระทั่งเคยแกล้งทำเป็นไม่สนใจต้น แต่ไม่ว่าด้วยวิธีใดต้นก็ยังมองเธอเป็นแค่เพื่อน ทำให้มิ้นรู้สึกผิดหวังและน้อยใจ เมื่อความพยายามไม่มีผล มิ้นตัดสินใจไปเรียนต่างจังหวัดในเทอมสุดท้ายก่อนจะจบมหาวิทยาลัย เธอไปเรียนแห่งใหม่ ทำให้เธอได้พบกับภูที่เป็นนักศึกษาในห้องเดียวกัน เธอคบกับภูรู้สึกประทับใจภูมาก เพราะนิสัยภูเป็นคนเรียบร้อย และดูแลเธอดีมาก ทำให้มิ้นรู้สึกตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น และไม่นานทำให้ความสัมพันธ์กับภูพัฒนาจากเพื่อนเป็นแฟนกัน เมื่อต้นรู้ว่ามิ้นมีแฟน ต้นรู้สึกตระหนักว่าตัวเองพลาดไปแล้ว มาตอนนี้รู้สึกเสียดาย แต่มันก็สายไปซะแล้ว ต้นพยายามส่งข้อความสารภาพความรู้สึกที่มีต่อมิ้น และได้ขอโอกาสมิ้นเริ่มใหม่ แต่ดูแล้วทุกอย่างเหมือนจะไม่ทันการ มิ้นได้ตอบกลับมาว่า ฉันได้ไขว่คว้าหาโอกาสมานานแล้ว แต่สิ่งที่ได้รับมีแต่ความว่างเปล่า ตอนนี้ฉันคบกับภูอยู่และมีความสุขมาก ต้นอ่านข้อความแล้วรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็เข้าใจในตัวมิ้น และยินดีกับความสุขที่เธอมี ส่วนมิ้นได้บอกกับต้นว่ายังไงก็ไม่ลืมเพื่อนคนนี้ จากที่มิ้นคบกับภูได้ระยะหนึ่ง มิ้นก็ได้แต่งงานกับภู แต่ชีวิตของมิ้นไม่ได้ราบรื่นเหมือนอย่างที่เคยฝันไว้ ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน และช่วงนั้นมิ้นได้คลอดลูกออกมา ทำให้มิ้นเครียดจากการที่จะต้องดูแลลูก และดูแลภู ในขณะที่ภูเป็นคนที่จริงจังกับงานมาก และมักจะหอบงานมาทำที่บ้าน มิ้นมีความรู้สึกว่า ปัจจุบัน ไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่เมื่อก่อนมิ้นเคยรู้สึกว่าภู คือผู้ชายในฝันที่คิดไว้ แต่ตอนนี้กลับผิดหวังในตัวภู วันที่มีปัญหาถาโถมมาหลายเรื่อง มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่มิ้นกำลังนั่งกล่อมลูกอยู่ เธอได้ยินเพลงเก่าๆที่เคยฟังในอดีตกับต้น ความทรงจำต่างๆได้ย้อนกลับมา นึกถึงตอนที่ต้น เคยวิ่งตากฝนไปซื้อยาให้เธอกินตอนป่วย เวลานั้นเองมิ้นมีความรู้สึกอยากติดต่อกลับมาหาต้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มิ้นตัดสินใจส่งข้อความมาหาต้น ได้ถามต้นว่าเป็นไงบ้าง นานแล้วที่ไม่ได้คุยกัน ต้นตอบกลับมาว่าสบายดี มิ้นบอกว่า มิ้นไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ และบอกต้นว่ามีเรื่องอยากคุยด้วย ถ้าว่างเจอกันได้ไหม หลังจากนั้นทั้งคู่ได้พบกัน มิ้นจึงสารภาพว่าชีวิตแต่งงานของเธอไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิด มิ้น รู้สึกสับสนกับตัวเอง ว่าเธอควรจะอยู่กับภูต่อ ไม่รู้ว่าเธอจะทนอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ในส่วนต้นก็สารภาพกับมิ้นว่าตั้งแต่มิ้นจากต้นมา มีความรู้สึกที่รักมิ้น และคิดถึงมิ้นตลอดเวลา ช่วงนั้นผู้หญิงเข้ามาหลายคน แต่ต้นก็ไม่เคยลงเอยกับใคร เพราะต้นคิดว่าไม่มีใครแทนที่มิ้นได้เลย เขาได้เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจมาตลอด มิ้นฟังแล้ว คิดหนักมาก เธอถามตัวเองว่าควรจะยอมเจ็บกลับไปซ่อมแซมชีวิตคู่กับภูเพื่อลูกดี หรือเธอต้องการทำตามหัวใจที่ต้องการ คือกลับมาคบกับต้น เธอรู้สึกว่าเป็นทางเลือกที่เลือกยาก มิ้นคิดได้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็ได้ หลังจากนั้นไม่นานมิ้น จึงตัดสินใจแยกห้องนอนกับภู เพราะมิ้นอ้างว่า เพื่อความสะดวกในการดูแลลูก แต่ในใจมิ้นนั้น มิ้นอยากจะออกจากบ้านหลังนั้นมากกว่า เพราะปัญหาในครอบครัวที่มีอยู่ทำให้มิ้นเครียดและรู้สึกเสียสุขภาพจิต 3 เดือนต่อมา มิ้นกับลูก จึงย้ายออกมาอยู่กับแม่ ทำให้มิ้น ได้มีเวลาเจอต้นมากขึ้น ทั้งๆที่มิ้น ยังไม่ได้หย่ากับภูเลย เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ปรับตัว และคิดทบทวนชีวิตว่าจะเดินไปทางไหน ส่วนภูนั้นแม้จะพยายามติดต่อมาหามิ้นเป็นระยะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ดีขึ้น ช่วงนี้มิ้นมีอิสระมากขึ้น เธอกับต้นเริ่มใช้เวลาด้วยกันบ่อย ทั้งออกไปกินข้าว ดูหนัง หรือแม้แต่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกของมิ้นราวกับเป็นพ่อจริงๆ แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่มิ้นกับต้นอยู่ด้วยกัน ต้น ได้ถามมิ้นขึ้นมาว่า มิ้นเรากำลังทำอะไรกันอยู่หรือ ขณะที่ภูยังเป็นสามีเธอ แต่ฉันเป็นแค่เพื่อน มิ้นฟังแล้วนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ฉันไม่รู้ ฉันแค่รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับต้น ตอนนี้ฉันไม่กล้าตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ฉันสับสน แต่ดูแล้ว ต่างคนต่างมีความต้องการ ภูเขาต้องการเริ่มโอกาสใหม่ พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อครอบครัว ส่วนต้นนั้น เขายืนยันที่จะรอมิ้น แต่ไม่ต้องการที่จะเป็นตัวสำรอง สำหรับมิ้นนั้น ต้องเลือกระหว่างกลับไปหาภูกับลูก หรือจะเริ่มใหม่กับต้น หลังจากนั้นต่อมามิ้น ได้เลือกตัดสินใจที่จะหย่ากับภู หลังจากหย่าแล้ว เธอก็ไม่ได้รีบเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับต้นทันที ส่วนต้นก็เข้าใจ และพร้อมที่จะให้เวลาเธอ แม้จะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เธอเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับต้นแล้ว สังคมรอบตัวเริ่มตั้งคำถามว่า แยกกับสามีไม่นานก็มีแฟนใหม่แล้ว เป็นการหนีปัญหาและมาหาความสุข คิดถึงลูกบ้างไหม ที่ลูกเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยก แต่ละคนเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ต้นเองก็เริ่มกังวลและรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อมีคนทักว่า ต้นรีบคบกับมิ้นทำไม ทั้งๆที่เธอเพิ่งหย่าขาดจากกัน แต่แล้วความสัมพันธ์มิ้นกับต้นเริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง เพราะความไม่แน่นอนและความกดดัน ในเรื่องของผู้คน และแรงกดดันจากคนรอบข้าง ลูกมิ้นเริ่มถามถึงพ่อ แต่ไม่รู้จะให้คำตอบอย่างไรกับลูก สังคมมองเธอเป็นผู้ร้าย แม้เธอจะบอกตัวเองว่า เธอมีปัญหาไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้ แม้เธอจะบอกตัวเองว่า เธอไม่สามารถจะอยู่เป็นครอบครัวได้ มิ้นสับสนมากที่จะต้องเลือกทางเดินอีกครั้ง ในคืนนั้นเธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว คำถามที่เธอจะต้องตอบตัวเองก็คือ ฉันจะหนีปัญหา หรือจะอยู่กับต้นต่อไป ฉันอยู่กับต้นแล้ว ฉันก็เจอปัญหาไม่ต่างกับอยู่กับภู ขณะที่ครั้งแรก เธอคิดว่าต้นเป็นผู้ชายที่เธอรักเป็นคนแรก แต่ต้นไม่รักต่อ แต่มาวันนี้ พิสูจน์แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้ เรารู้นิสัยของกันและกันมากขึ้น ที่ไปด้วยกันไม่ได้ ทางออกสุดท้าย ยุติความสัมพันธ์กับต้น และใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทำความเข้าใจกับความรู้สึกที่แท้จริง และกลับไปหาภูในฐานะพ่อของลูก พยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ เพื่อให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์มากขึ้น